KNC แจกใหญ่ให้เน้นๆ วันนี้นะครับ KNC มาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรามามอบรางวัลจาก KNC สัมมนาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เรามาดูกันว่าวันนี้นะครับ ใครได้รางวัล iPhone 14 Pro Max 128 จิกไปดูกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของรางวัล iPhone 14 Pro Max กับพีพีออโต้ไทยเย้
รู้สึกขอบคุณมากเลยครับที่ให้
ครับ
รางวัลชิ้นใหญ่ขนาดนี้
ชิ้นใหญ่
ครับเซอร์ไพรส์มากครับ
ครับ KNC เล่นใหญ่ไหมครับเฮีย
ครับผม เล่นใหญ่มากครับ
โอ KNC เล่นใหญ่แจกใหญ่ของจริงนะครับ KNC สัมมนาปีหน้านะครับ ห้ามพลาดนะครับเผื่อคุณจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับ เจอกันปีหน้า